สวัสดีครับพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวหมูบ้านเฮาครับ มื้อนี้เมนู สิงโตครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดบ่าวหมูสิมาเฮ็ดแบบ สูตรลาบทางเหนือมึงครับ ใส่ เครื่องลาบครับพริกลาบด้วยครับ อันนี้เขาเอิ้นพริกลาบครับ พริกลาบสิมีเครื่องเทศหลายอย่างครับเฮาก็สิใส่ ผักครับบรรดาผักผักแพรว ผักไผ่หอมด่วน ผักกาดหินวาซาบิอีสานครับ แล้วก็ต้นหอมมะขี้บักพริกครับ เดี๋ยวมาเมืองวิธีการเฮ็ดครับ เขากำลังหนึ่งใหม่ๆนะครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวถามมาเมืองครับ ว่ามัน สิเป็นจังไดถูกสูตรบ่ครับบ่าวหมูมื้อนี้สิเฮ็ดมาสูตร สูตรทางเหนือครับมื้อนี้ครับ มาถามเมืองกันครับ ครับ ทีมงานมาแล้วครับ มาแล้วครับบ่าวถัน บ่าวอากครับ
ตาหล่อๆเหมือนเดิมครับผม
ครับผมบ่ได้พ้อกันหายหน้าหายหนวดไปเต็ดโอ้บ่ได้พ้อกันออกคลิปนำกันแต่โดนเลยเนาะครับ
แม่นแม่น
มื้อนี้มาพร้อมอาหารสิงโต บ่าวหมูเฮ็ด สาดสู่ทีมงานกินครับ ข้าวเหนียวก็
โอ้เขาขึ้นมอตัว
ได้การนะครับ
เขาก็
ให้บ่าวถันสิเขากันครับ
โอ้ยลืมจับหูเลย
เอาดีเด้อ
มอแล้วครับเอาดีๆด้วยครับบัดนี้
เป็นไงหอมห่วยๆวะ
โอ้ยหอมเลย เขาหอมห่วยๆเลยค้รับใหม่ๆเลย
นี่โอ เข้าใหม่ๆครับ
ใหม่ๆครับผม ใส่เตาถ่านครับ
มาเมืองเฮ็ดขั้นตอนวิธีการ เฮ็ดซ่า กับบ่าวหมูครับ เพิ่งเฮ็ดเคยเฮ็ดเป็นครั้งแรกเด้อว่าสิเป็นจั่งใด ซอยเนื้อก่อนนะครับ ซอยเนื้อฝักก่อนครับ
เอาแต่เนื้อเด้อครับเด้อ
บ่เอานิ้วบ่ โอ้สดแฮงสดเป็นสด สดกว่านี้ก็หาอยู่ตรงหน้าแล้วว่า
ส่วนคนนี้ก็ย่างได้เห็นตัว
เห็นในบ่าวหมูในเมืองคลิปหลายเทื่อแล้วครับ แต่บ่ได้บ่ได้มีโอกาส อันนี้ได้มีโอกาสมี พริกลาบมาก็เลยต้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ เดี๋ยวให้บ่าวถัน เอาผักเพี้ยวมาใส่ให้นำครับสิฟักไปนำกันเลย ผักเพี้ยวผักเพี้ยว
ใส่เบิดงาบ่
อืม
แม่นบ่
แม่นตัว
อ๋อสีแล้วเนาะ เอาลองเบิ่งดู
นั่นล่ะ ขอเกลือใส่นะครับ โอ้จะใส่เหมือนงาเลย เห็นว่ากระเดือก
แม่นบ่
นี่ไหมเอามาใส่มันก็
เอา ลองผิดลองถูกเด้
นี่นี่ซ่อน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 
ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อครับผม
ให้มันเหนียวเหนียว
ครั้งแรกครั้งแรกลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาละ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 อ่า
ผู้ใดเอ่อ มีความรู้ก็ เข้า มานี่ก็ได้ครับ แชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งแหน่เด้อครับ
เอาละ มา
เอาเอาจักสอน
ส่วนเดียวก็นั่นนะ ให้มันสีแดงๆนะ
บ่ซื้อน้ำแดงมาใส่บ่
เอามาสร้างว่าแท้
เอา มันจั่งหวาน
หวานเฮียนบ่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้
ว้าย กินอยู่เบิดคืน
บางทีว่าโอ้หวานแถวก็ได้
คือหวานแท้
หวานแท้ๆอีกเด้
เอาใส่อีกบ่นี่
ใส่ก็ได้ ใส่แต่ใบมันเลย งานหมดบ่ต้องใส่หลายดอก
โอ้ยเสียมือเด้ข่อยบัดนี้
เอาว่างครับว่าง
เอาบ่
แล้วก็สิหะไว้อยู่เห็นว่าก็เดี๋ยว อันนี้ผักแพรวนะครับฟัก ผักแพรวฟักใส่น้ำกันได้เลยครับผักแพรว ไผ่ครับเกลือใส่น้ำกันแล้วก็เอาเลือดใส่น้ำ ฟักไปน้ำกันได้ครับ ใส่ เหนียวครับ ย่ำเขาข้นมันจังสีเหนียวเหนียวเนาะ เห็นไหม จังสีนะครับตับแบบ
เออคือคือเด็ด
อ่า
อืม
สต็อปไปก่อนฮะ สต็อปครับ
มาครับผมโอ้ยข้าวสุกแล้วพี่น้อง ห่วยๆเลยโอ้ยหอมห่วยๆเลย เสร็จข้าวก่อน ข้าวสุกกำลังดีครับ หอมห่วยห่วยต้นกัน ข้าหวดเลยครับ สวยข้าหวดเลย เสียเลย หอนๆครับ โอ้เสียงลาบแบบว่าแม่นงานบุญนะครับคิดฮอดบ้านเด้ งานบุญงานแต่งจังซี่ครับ เสียงลาบฟังเสียง มีด อันนี้เนาะ
เสียงเขียงมีด
ฟักลาบ
มีดมีดประทุ
พื้นที่จำกัดครับผม
อยู่ในกรุงเทพก็ยังสิแหล้วครับ
แม่น เลิกงานมากกะจ้าเฮ็ดหยังกินข้าวแล้วก็นอน มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานใหม่ สู้ชีสู้ๆกันไปครับ ทุกๆคนนะครับมันที่นี่ก็ มาซอยผักครับ ใส่ครับไอ้อิหยังครับ ลูก
ซาซา
สาบ่เออสา
ลาบลาบ ลาบต้นข่อย
สาสาอันนั้น
สิรู้หรือลาบหรือซาละวะที
ซอย หัวหอมก่อนครับ
หัวหอมหรือต้นหอม
ต้นหอมก็หัวหอมนะครับ
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมก่อน เขาใส่หยังแหน่ครับ
ฮะ
ต้นหอม ต้นหอมผักชีบ่
เมียนครับเมียน
พริกบ่ อ๋อ ถ้าแม่นบ้านเราก็ว้ายสบายเลยนะ <laughs> อันนี้ลองเบิ่งแม่นบ่
อันนี้ทดลองครับทดลอง
อันนี้ลอง ทดลอง
หันมาพี่อ่าอันนี้บ่าวหมูก็สิมาปรุงเลยเลยครับ ดีแท้ๆลงไปครับ
ดีจริงๆ
แล้วพริกลาบครับ แม่จันพริกลาบสูตรทางเหนือนะครับบ่าวหมูสิลองมึงก่อนนะเป็นยังไง สิคือบ่เนาะ เทพริกลาบลงไปเลยครับ เมนูนี้มันต้อง เผ็ดๆขมๆเนาะครับ แม่นบ่ล่ะ แบบว่าเผ็ดๆบ่มีไผปากของข่อยเลย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้แต่ว่ากินกินกินเครื่องอันเขานี่
หอมบ่ครับ กินพริกลาบ มาเลยครับ
แน่นอนเนาะ หอมมาเลย
หอมมาเลยมาคนครับ สีพริกลาบให้เขาครับบาดนี้ สองมือไก่มือกล่องมือกล่อง มือกล่องจะเปลี่ยน สองมือไก่ครับสองมือไก่ หอมแล้วครับหอมขึ้นจมูกวะ เอาหมูใส่อันนี้ก่อนครับ ปรุงกับบ่มีอย่างไรแล้วครับ ผงชูรสคือจังว่าปะใส่หลายแซ่บหลาย สองทัพพี
อ่า
จัดเลยเน้นๆ
ไม่ เบิดมันก็มีสองทัพพีอยู่โอ้ย
อ่านี่ครับ แล้วก็ คนเรียบร้อยแล้ว ผงชูรส แตกใส่ครับ ดีเมื่อแล้วแล้วก็เอามาลงนี่ครับ นี่ครับ เมนูนี้ต้องเผ็ดๆขมๆแซ่บๆนัวๆเนี่ยบ่าวหมูก็สิมา ยี่ใส่ครับอันนี้ครับพริกลาบครับ เหมาะคนพริกลาบนี่ครับ คนใส่กันได้ครับป่านนี้ คนก่อน กว่าสิได้กินบ่มันง่ายๆเลยครับ
เขาว่าคนเบิดคืนเลยแม่น คนเบิดคืน
<laughs> เมียนครับเมียน
แม่นคนเบิดคืนเลย ถ้าเป็นเทวดานี่แปลกเลย
เนี่ยแบบเหนียวเลยครับ คล้ายๆกันครับ ที่จังหยังวะ เป็นไปได้ก็อยากสิ
<laughs> เออ
เหนียวปานหยังเว้ย
เหนียวบ่
เหนียวอยู่
บ่เหนียวเอาข้าวเหนียวนี่อยู่กลางๆใส่น้ำมันจังเหนียว
นี่แล้ว ว่าลาบทางเหนือ ต้องคนให้มันเข้าถึง
โอ้แต่หอมอันนี้เนาะ
หอมพริกลาบครับ
อืม
ถ้าทะลุจอได้ก็เว้ยคักปานหยังนะครับ
หอมครับหอม
เผ็ดอยู่เดียว
<laughs> ฮะ
เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่
เนี่ยนะ คันบ่พอครับพี่เด้อพี่พริก ซอยเรียบร้อยครับ เนี่ย
เกลือบ่เกลือบ่ได้ใส่เพิ่มนะเกลือน้ำปลาครับพี่น้องบ่ได้ใส่เกลือกับน้ำปลาเพิ่มนะ เพราะว่าตอน
นี่ ตอนนี้ก็
บ่าวหมูฝักใส่ ใส่เกลือผสมเป็นวัตถุดิบแล้ว
อีสานเป็นตาแสบเยอะเนี่ย แต่ว่าปุ่นเป็นตาแสบคือกันครับผม เบิ่งนะ
เสียสู้วะ ฮะ เสียสู้วะ
อืม
ว่าเหนียวบ่เหนียวอ่ะ
เหนียวบ่เหนียว จับเบะดู โอ้เหนียว
เหนียวบ่ครับพี่น้อง สามร้อยหกสิบองศา
อืม
นี่แหละเขาเรียกว่าของแท้
อืม
แม่นวะ
โอ้เหนียวดีเลย
ยับเขาคุยกันลงไปคำเดียวเนี่ยหักเบ๊ะโดดนะ ซิมได้บ้างครับพี่น้องใส่ส่วนให้เนาะบ่วงใส่เนาะ ใส่เจ้าบ่วงมาใส่มือ มีอยู่น้ำเลียนเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว ซิมได้บ้างพี่น้อง ซิมเด้อบาน ซิมมือซื้อ
อืม
อืม
เป็นจั่งใด
เครื่องเทศ ขึ้นครับ ขึ้นจมูก
หอม
ชิมมา
เดี๋ยวลอง
ต้องมาใส่ผักยัง เป็นไง
อืม
อืม ทั้งเผ็ดทั้งขม
แซ่บๆครับแซ่บๆอืม
ผักมาลงบัน มา
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืมแต่ข้าวเหนียวเนาะพอดีเลย
นั่นแหละครับ
หอม
เนี่ยใส่ผักเข้าไปก็เรียบร้อยแล้วครับ น้องเอ้ย บ่แม่นลาบต้นข่อยนะครับอันนี้ลาบบ่าวหมูครับ ลองเฮ็ดที่แรกก็ถือว่าได้การนะครับ ถือว่า แซ่บอยู่เนาะพูดถึง กินเครื่องเทศ บักแขวน ได้การอยู่ครับพี่น้อง
กินมะแคนผักเนื้อหอม
แม่นครับเครื่องในเฮาใส่ทีหลังครับเครื่องในเฮาจัดใส่ทีหลัง อืม พวกตับพวกกันนี่นะครับ คนใส่ทีหลังได้ครับ เนี่ยซ้ำเนี่ยสุดยอดนะครับ
ขอตรวจขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบนะครับเด้อ
ใส่ลูกโดดเอาบ่ โอ้เมียนครับเมียน
<laughs>
เอาไปคั่วได้ครับพร้อมคั่วครับ
คั่วได้ปอมคั่วนำ คั่วนำ
อ่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมนู ลาบครับ ลาบสรรหาครับลาบสูตรทางเหนือสรรหา กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง ไผบ่กินดิบก็มีก็มีขั่วเด้อครับขั่วสุกก็มีครับ กับข้าวเหนียว พวกเอาเพชรเข้าไป
เผ็ดติดคอ
อืม หมดพอนั่นพี่น้องเอ้ย พริกน้ำเผ็ดโพดเว้ย
แม่นบ่
มงหมดหน่วยแล้ว อากาศอาการออกเลยยังไง เครื่องเทศทั้งเหนือเผ็ดเหลียวเนาะโอ้ย
สมคำล่ำลือเลย
ว้าว เนี่ย เฮ้ยแล้วเจอกระทางมามาเสียวเลย แซ่บเลยครับพี่น้อง ครั้งแรกของทีมงานครับ ที่ได้กินสูตรลาบทั้งเหนือ
ว่าสิลดความจ่อย อ้วนอีหลีเลยบัด บ่ต้องจ่อยนะ กินดีมีสุขก็พอแล้ว
อืม นี่ครับพี่น้องพริกลาบทั้งเหนือ สุดยอด สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงครับ สวัสดีครับ กินข้าวนำกันได้อครับบัดนี้
อ่า
ของแท้ได้อครับบัดนี้ สาเด้อครับ อยากลองดู
โอ้ดี
นี่ของแท้
ขึ้นดังหินหิน
กาดวาซาบิก็มีเด้
ไปไปกินปล่อยโดน
โอ้บ่กินละ พอละ <laughs> กินบ่เป็น
หืม
กินบ่เป็น อืม อืม เอาไปสิกินกินโหลด
อืมแซลมอน
พอแล้ว
กินดาปัวบ่
อืมโอ้ยอืม
ลองดูครับ ทำดีไม่แห้งพี่น้อง
ของแสบ แต่ตัวนี้เนี่ยแสบ
ใส่ผักก็ได้เลย
คำตาเดือดครับ
บอกผักบอกผักแบ่งผักแบ่งผูกแบ่งพูดผักให้เลยเว้ย โอ้โห เจอลูกโดดเข้าไป สุดยอด อืม
ยัง
จบเลยครับพี่น้องกินข้าวกินปลาอิ่มกันนะครับ พี่น้องวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แน่นะครับ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้ครับ ครับขอลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย